สวัสดีครับ Car GURU By Setthi นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมี คิว แอนด์ เอ Auto Brake Hold แสดงสัญลักษณ์อย่างไรและเปิดปิดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูสัญลักษณ์ก่อนนะครับ สัญลักษณ์ Auto Brake Hold ก็คือฝามือสีเขียวตรงนี้นะฮะ ทั้ง NextGen Everest และ NextGen อ่า Ranger Raptor ก็แสดงแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือพร้อมทำงาน ตอนนี้เราอยู่เกียร์ D นะครับ คุณผู้ชมสังเกตอยู่เกียร์ D ผมปล่อยเบรกนะครับ รถไม่ไปนะครับ ผมต้องกระแทกคันเร่ง ถ้ากระแทกคันเร่งปุ๊บนิดนึงนะครับ Auto Brake Hold หยุดนะครับ พอเหยียบเบรกปุ๊บเขาทำงานอีก แต่ถ้าเข้าเกียร์อื่น Auto Brake Hold จะไม่ทำงานนะ ก็จะคาดเป็นสีเทา เขาบอกว่าต้องกดปุ่ม M อีกทีหนึ่งเพื่อจะปลดเกียร์ว่าง อันนั้นเป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันเสริมหนึ่งนะครับ อันนี้ Auto Brake Hold ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะการทำงานของเขาช่วยป้องกัน เวลาเราอยู่เกียร์ D แล้วลือยกเท้าออกจากเบรกรถจะไม่ไหล ไม่พุ่งไปชนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนการตั้งค่าเปิดใช้งานระบบนะครับ ก็ไปที่ Setting นะครับ จริงๆเราจะเห็นตั้งแต่หน้าแรกเลย ที่เมนูควบคุมหรือว่าเมนูการตั้งค่าก็ได้นะครับ เราก็จะเห็น Auto Hold นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปิดใช้งานเนี่ยก็ต้องเปิดให้ขึ้นสีฟ้าหรือสีเขียวแล้วแต่โหมดการเลือกใช้งานโหมดนะครับ สีพวกนี้ แต่เวลารถมาลงเทรลเลอร์ครับ ก่อนที่เราจะเซตค่าเปิดพวกนี้เราต้องคาดเข็มขัดก่อนนะครับ ถ้าไม่คาดเข็มขัดเราจะเซตค่า Auto Hold ไม่สำเร็จนะครับ ง่ายๆครับวันนี้ถ้าคาดเข็มขัดแล้วก็จะเซตค่า Auto Hold ได้สำเร็จแบบนี้ครับ